Roblox มันเป็นเกมโปรดของฉันเลยอะ
Oh.
ว้าวเจ๋งสุดๆเนี่ย อะไรอะเป็นไปไม่ได้หรอกนี่แหละโอกาสของพวกเราเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย โอ้ไม่นะ ว้าวที่นี่ที่ไหนอะ ฉันอยู่ในเกมอย่างนั้นเหรอ ฉันต้องไปตามหากวางตัวโปรดของฉันหน่อยแล้วมันมืดจังอะน่ากลัวคุณกวางอยู่ไหนนะโอ้นั่นอะไรกันน่ะเขาเหรอกวางตัวนี้ต้องช่วยฉันได้อย่างแน่นอนเนี่ย
โอ้สวัสดีเจ้าตัวน้อยมาทำอะไรกลางป่าแบบนี้อย่างนั้นเหรอจ๊ะ
โอ้น่ากลัว เฮ้ยเจ้าตัวแสบไม่ต้องไปอยู่กับเด็กคนนี้เลยนะ ดูนี่สิ
โอ้ไม่นะเปลวไฟนี่ต้องเป็นแสงจากดวงอาทิตย์แน่เลยไม่เอาแบบนี้
ถึงตาฉันแล้วเหรอน่ากลัวอย่านะไม่ต้องกลัวนะฉันใจดีมากเลยล่ะเดี๋ยวก่อนนี่เธอเองเหรอฉันอยากเป็นเหมือนเธอมากอะ ไม่มีปัญหาฉันจัดการให้เองนะ ว่าแต่เริ่มจากอะไรดีล่ะ เริ่มจากเขาก่อนดีไหมฉันอยากมีเขาแบบเธอมากใช่เลยฉันมีไอเดียดีๆแล้วอะไรนะนี่มันที่ไหนอะเราอยู่ในป่ากิ่งไม้แบบนี้ต้องช่วยพวกเราได้แน่ว่าแต่จะ work ไหมอะ ลองใส่ดูสิ โอ้ไม่นะแบบนี้ไม่ได้เลยแต่ฉันชอบมันมากเลยนะดูสิฉันทำแบบนี้ได้ด้วยอะตลกจังเขาฉันต้องเล็กกว่านี้หน่อยอันนี้มันใหญ่ไปฉันต้องลองใช้กรงเล็บหน่อยแล้วล่ะลาลาว้าวกรงเล็บพวกนี้มันเท่มากอย่ากลัวล่ะ Troom Trick เยี่ยมไปเลยใช้ได้มาโยกกันหน่อยดีกว่านะ โอ้ฉันเริ่มจะหิวแล้วไปกินอะไรกันก่อนเถอะเดี๋ยวฉันหาวิธีให้เองนะป่านนี้ต้องช่วยพวกเราได้แน่ กินเบอร์รี่ได้เลยสุดยอดนี่แหละของโปรดฉันเนี่ยอร่อยมากเลย โอ้เลอะไปหมดเลย จริงจังหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้มันแก้ง่ายดูสิว่าฉันเอาอะไรมาด้วยนะ ว้าวฉันชอบมันมาก
Oh.
แล้วอีกอย่างนะ เยี่ยมไปเลยแต่ฉันว่ายังขาดอะไรไปบางอย่างเบอร์รี่สดๆยังไงเล่า นั่นมันใช้ได้จริงเหรอ
Oh.
เกือบเสร็จแล้วล่ะ ว้าวเท่มากโอ้มืดอีกแล้ว ไม่ต้องห่วงเรามีไฟอยู่แล้วล่ะ
คราวนี้พวกเธอนี่ไม่รอดหรอกนะ ว่าไงที่รัก
โชคดีที่เรามีแสงไฟแบบนี้เขาเข้ามาไม่ได้
Oh.
ฮ่าไฟของพวกเธอช่วยอะไรไม่ได้หรอก
โอ้ไม่นะเราต้องโดนแน่ เอาไงดีเนี่ย
จับได้แล้วยายตัวแสบ
ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง หนูเข้าใจแล้วใช่ไหมะ แน่นอน เล็งได้เลย
อะไรเนี่ยไม่เอาแบบนั้นนะ
เย้เราเป็นทีมที่ดีมากเลย มาแปะมือกัน ดูสิพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เราปลอดภัยแล้วล่ะ
ดวงอาทิตย์อีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ไม่นะ
bye bye เดี๋ยวสิไฟระดับไปแล้วอะไม่เป็นไรเราต้องไปขอความช่วยเหลือหน่อย ตรงนั้นไม่เห็นมีอะไรเลยอะ โอ้
Tung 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 sahur.
เจ้า หูหลบก่อนเร็ว น่ากลัวมาก
ทำไมตรงนี้ถึงเสียงดังจังเลยนะ
เฮ้ยฉันขอยืมไม้เบสบอลหน่อยได้ไหม
ไม่นะไม่ฉันไม่ให้เธอหรอก
ถ้างั้นฉันขอแล้วกันนะ
นี่มันของฉันนะไม่ได้หรอกเอ้ย ก็ได้ก็ได้
Tung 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 sahur.
นั่นมันอะไรเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจัดการให้เอง
Bombardiro crocodilo.
ทำไงดีล่ะเนี่ย เสร็จแล้วล่ะ อะไรอีกล่ะเนี่ย ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว เสร็จแล้วล่ะ
เธอชนะไปเลยก็ได้เอาไม้อันนี้ไปได้เลย
ฉันสงสารเธอมากเลย นี่ไงเอานี้ไปด้วยกันได้นะ
ให้ฉันหมดเลยเหรออร่อยจังเลยอ่ะนี่ไงเอาไม้พวกนี้ไปเลยก็ได้ฉันไปก่อนดีกว่าบาย
เยี่ยมเลย ตอนนี้ก็มาก่อไฟกันได้แล้ว มาผิงไฟกัน โอ้ไม่นะยีนฉันเลอะหมดแล้ว
ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว
ทรูปทริค ฉันจัดการเรื่องนี้ให้เองนะ
Oh.
เท่มาก สนุกมากเลยอะ
Yes.
อุ๊บ ต้องจัดการเรื่องนี้หน่อยแล้วล่ะ ไม่เป็นไร ฉันว่ามันยังขาดอะไรไปอย่างนะ ดูสิ เย้ ตอนนี้ฉันก็มีเอี้ยมแบบนี้แล้วอะ เยี่ยมเลย แต่ฉันว่ายังขาดอะไรไปอยู่นะ ก็เสื้อตัวนั้นไงเล่า ใช่แล้วเสื้อยืดของพวกเรา ทำไมมืดอีกแล้วอะมีใครมาจับฉันหรือเปล่าเนี่ย โอ้มืดอีกแล้วเหรอ เกิดอะไรขึ้นกันนะ
บอกลากันได้เลย
โอ้ไม่นะเจ้าตัวน้อยจะช่วยเธอเองนะ
เธอตามฉันทันได้ยังไงกันนะกราบเดไปเลย
งั้นมาสู้กันหน่อยดีกว่า เฮ้ย ออกมานี่เลยนะเจ้าตัวแสบ สุดท้ายก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะ ขอบคุณมาก <laughs> ย้อยหนูหิวน้ำมากเลยอ่ะ ไม่มีปัญหา นี่ไงจ๊ะ ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว เทอมทริค นี่แหละเสื้อตัวใหม่ของเรา ต้องลองใส่มันหน่อยแล้วล่ะ
มันเข้ากับเธอมากเก่งมากเลยจ้ะตอนนี้ก็ไปกันได้แล้ว ตอนนี้เธอเหมือนกับฉันมากเลย มาแปะมือกัน
แต่ฉันยังไม่มีถุงมือเลยอะ
งั้นมาทำมันกันเลยดีกว่านะ Troom Trick
เลือกอันไหนดีอะ ฉันน่ะอยากได้อันนี้มากเลยอะ อะไรกันนะ
เดี๋ยวฉันโชว์ให้ดูเองดูนี่นะดูสิเตรียมตัว
ฉันรับมันเอง รับได้แล้ว ว้าวข้างในนี้มีอะไรเหรอ <laughs> ตลกจัง
เยี่ยมเลยไหนลองดูอีกทีสิ
ว้าวกำลังอยากได้อยู่พอดีเลยอะ
เท่สุดๆเลยเหมือนของฉันเป๊ะเลยอะ
มืดอีกแล้วเหรอโชคดีที่เรานั่งอยู่ข้างกองไฟแบบเนี้ยโอ้อะไรกันนะ ของหวานอย่างนั้นเหรอ จะไปไหนกันนะ ไปไหนเนี่ย โอ้
ดูเหมือนเธอจะอยู่ใกล้กองไฟไปหน่อยนะคราวนี้เธอโดนดีแน่ โอ้ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ แบบนี้ไงเล่า Troom Trick เจ้าพวกขี้แพ้ อะไรเนี่ย
<laughs> ลืมตาก่อนมาแปะมือกัน
เอาไงต่อดีเนี่ยแซงพวกนี้อีกแล้วเหรอ
bye bye ฉันต้องไปเรียนหน่อยแล้วล่ะ เธอสอนฉันหน่อยได้ไหม
ขอคิดก่อนนะ เธอต้องมีถุงเท้าก่อนฉันมีไอเดียดีๆแล้วรอแป๊บนึงนะจ๊ะ
ฉันต้องไปแอบหน่อยแล้ว
ถึงเวลาของเวทมนต์
Yes.
นี่แหละถุงเท้าของเราเนี่ย พร้อมแล้วล่ะลองใส่ได้เลยนะ Troom Trick ทีนี้ก็ทำตามฉันได้เลย
อ๋อเท่มากเลยอะสนุกมาก โอ้ยผมฉันเป็นอะไรเนี่ย
ไม่ต้องห่วงตามฉันมาเร็ว
งั้นไปกันเถอะ
สวัสดี
สวัสดีให้ฉันช่วยหาอะไรไหม
เราต้องการอันนี้ด่วนเลย ใช่แล้วนี่แหละที่เรากำลังตามหา เอาอันนี้แล้วกันนะคะ
ทำไมต้องเป็นอันนี้ด้วยล่ะ
เราต้องมาทำผมกันน่ะ
อ๋อไม่นะแบบนี้ใช้กับพวกเธอไม่ได้หรอกเดี๋ยวฉันช่วยเธอเองละกัน
โอ้ว้าวเป็นไงบ้างอะ
มาตัดกันเลยดีกว่าตอนนี้ต้องใช้ไดร์หน่อยแล้วอะนะ เนี่ย วู้แบบนี้เลย อย่าลืมแปรงด้วย แล้วก็หนีบผม
ไม่นะไม่เอาแบบเนี้ย
เยี่ยมมากเลยอะวอล่ายังขาดอะไรอีกไหมเนี่ย ตอนนี้ก็ perfecto ฉันสวยมากเลยอะขอบคุณมากนะ
ว้าวเป๊ะสุดๆเลยทรงผมของเราพร้อมแล้ว
นี่มันของฉันงั้นเหรอ ขอบคุณมาก
เยี่ยมไปเลยล่ะขอบคุณมากนะคะบาย
ฉันชอบสไตล์ใหม่ของฉันมากเลยอะ ทำไมไม่เห็นจะมีใครอยู่เลยล่ะเนี่ย
บู
โอ้คุณเองเหรอ เท่มาก
ดูสิใครซ่อนอยู่ตรงนั้นกันนะ
ฉันต้องลองแกล้งเธอหน่อยแล้วล่ะ ว้า โอ้ยไม่เห็นจะ work เลยอะ
เฮ้ยดูให้ดีนะฉันจะสอนให้เองนะ
อ่าฮะ เข้าใจแล้วจนเรียบร้อย
มาทำด้วยกันเลยดีกว่านะ ฮ่า อะไรกันเนี่ย
ทำไมเหรอคะ
เธอต้องมีกรงเล็บแบบนี้ด้วย
จริงด้วยหนูยังไม่มีเลยอะ
ไม่เป็นไรลองแบบนี้ดูแล้วกันนะจ๊ะ โอ้ทำไมไม่ work กันเนี่ย
เดี๋ยวฉันนึกออกแล้วอะถือไว้ก่อนนะ
Oh.
นี่ไง
Yes. ทำได้ดีมากเลยเอาไปได้เลยนะนี่เลย
ว้าวมันของเธอมาก
เดี๋ยวฉันสอนให้เองนะ
มาเล่นกันหน่อยดีกว่า สนุกสุดๆเลยอะ
เธอตลกมาก แต่ฉันว่ายังขาดอะไรไปอย่างอะนะ ตอนนี้ฉันรู้แล้วล่ะ เดี๋ยวเราต้องมีหางด้วย ถึงเวลามาทำหางให้เธอกันแล้ว
อ๋อกำลังตามหาอยู่พอดีเลยอะ
ไม่นะไม่ใช่ของเล่นนะวางก่อนนะ
รับนะ
เดี๋ยวก่อนสิ โอ้น่ารักมาก นี่มันงดงามมากเลยอะ โอ้โทษทีนะนั่นมันของฉันว่าฉันอธิบายก่อนฉันต้องเอามันมาทำหางก่อนเนี่ย อะไรนะไม่มีปัญหาเลยเอาไปได้เลย นี่ไงเล่า ฉันทำให้เธอนะ
ว้าวขอบคุณมาก
โอ้ ฉันกลายเป็นคาปูชิโน่ไปแล้วเหรอ แปลกสุดๆไปเลยอะ ว้าวว้าวดูดีมีสไตล์มากขอบคุณมากเลยนะลาก่อนหวัดดี
สไตล์ใหม่เหรอดูดีมากอะ
จริงด้วยขอบคุณมากนี่คือหางของหนูนะลองใส่ดูสิ
ใช่ฉันอยากได้มันมาตั้งนานแล้วอะ
บราโว
ไฟดับอีกแล้วเหรอ มันมืดอีกแล้วอะ
ในที่สุดก็จับพวกเธอได้สักที
ใช่ด้วยแบบนี้เขาออกไปไม่ได้หรอก ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
คาปูชิโน่แอสซาซิโนมาแล้วมาช่วยเธอแล้ว
ช่วยฉันหน่อยสิ
แป๊บหนึ่งนะให้เจ้าตัวแสบยอมซะดีๆ
เขาต้องช่วยพวกเราได้แน่
รับนี่ไปเลยเจ้าปีศาจ
ถึงตาฉันบ้างแล้วล่ะ นี่ไม่ใช่ที่ของนายหรอก เย้สุดท้ายก็เช้าแล้ว
โอ้ที่รักคาปูชิโน่คุณปลอดภัยแล้วอ่ะ
ที่รักของฉันฉันเราจะได้พบนายมาตั้งนานแล้วอ่ะนี่แหละประวัติศาสตร์ของพวกเราอ่ะนะ
บาเลริน่าคาปูชิโน่แต่งงานกับผมเถอะนะครับ
คุณชอบวิดีโอของเราไหมอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา